ปาฏิหาริย์ขนมปังทองคำ บทพิสูจน์คำนิยามที่ว่า ถ้าเรากล้าทำสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเราเอง ยังคงเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อันเกิดจากการรู้คุณค่าของบุญ และตั้งใจทำบุญถูกเนื้อนาบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ดังที่คุณสุทัศน์และคุณเบญจวรรณ นันชัย เจ้าของบริษัท NCS โกลด์เบรด จำกัด ได้ประสบกับตนเอง
เรื่องของอานุภาพบุญนี่เป็นเรื่องจริง แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจว่าทำบุญแล้วได้อะไรก็เหมือนกับคนทั่วไปนะครับ ที่ตรงนี้ ครั้งแรกเนี่ยทำบุญ500 บาท เราก็ทำโดยที่ว่าทำเสียให้ได้ เพราะมีคนมาบอกบุญ แต่เราก็คิดในใจว่าเขาบอกว่าทำวัดไหนไม่เท่าวันนี้ เราก็ทำเผื่อฟุก <laughs> ทำไปใช่ไหมเผื่อว่าอย่างน้อย ก็500 บาทมันก็ไม่ได้มากมาย อย่างน้อยทำไปเพื่อว่าเผื่อฟุกได้อย่างนี้ถ้ามีจริงก็อาจจะดี แต่หลังนั้นมาก็มันก็ดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้สึกตัว จากทำงานก็ห้องเล็กๆ นั่งปั้นขนมอยู่ทำอะไรอยู่ ก็เริ่มขยายงานได้ เริ่มขายดีขึ้น ธุรกิจก็เริ่มไปดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวัด หลังนั้นมีกัลยาณมิตรมาบอกว่าไปวัดนี้ดีแล้วว่าแต่ก่อนเราเคยทำไป แต่เราก็ไม่คิดไม่ได้หรอกตรงนั้นใช่ไหมก็เคยทำไป เราคิดย้อนก็เคยทำไปนี่วันนี้ ทีนี้ก็เริ่มเข้าวัดเราก็เริ่มรู้จักกับหลวงพี่ คือการที่เข้าวัดทำบุญได้นะต้องมีกัลยาณมิตร คอยประคับประคอง คอยดูแลเราว่าบางทีเราคิดหยาบอยู่ ไปวัดบ่อยก็เบื่อ มันไม่เห็นอะไรดีขึ้น เพราะอาจจะใจร้อน ส่วนมากคิดเป็นคนซื้อหวยอะซื้อต้องถูกลักษณะนี้ใจร้อนเรื่องบุญกับเรื่องแบบนี้มันแตกต่างกัน อยู่ที่ความศรัทธาและความเชื่อมั่นด้วย แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดี ก็คอยบอกเราตลอด
จากจุดเริ่มต้นที่แทบไม่มีอะไรเลย จนกลายมาเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายขนมปังโกเบรดที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ที่คุณสุทัศน์บอกกับเราว่า เคล็ดลับของความสำเร็จไม่ใช่เพราะหนึ่งสมองสองมือเพียงอย่างเดียว
การทำบุญที่ดีนั่นน่ะก็เหมือนการทำ นาบนนาที่ดี ถ้านาที่ดีดินดี เราไปทำ ผลมาก็ดี แต่ดินไม่ดีเราไปทำ ผลมาก็ไม่ดีตามสภาพ เหมือนเราเข้าวัดธรรมกายบอกตรงว่าเข้าไปแล้วเนี่ย คำสอนแต่ละอย่าง คือชัดเจน ทำให้เราเข้าใจ เรื่องทำบุญแล้วได้อะไร เราทำบุญเราอยากได้อะไรก็อยากได้บุญ เมื่อเข้าวัดแล้วเนี่ย ธุรกิจเราก็ดีขึ้น ยิ่งเราทำบุญเท่าไหร่ใหม่ๆไม่เชื่อมั่น เราก็ทำเท่าที่ว่า แค่ทำได้ ทำเท่าที่แค่ว่าเราทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำ แต่สบายใจแล้ว ธุรกิจเราดีขึ้น อะไรเราก็ดีขึ้น ลูกน้องเราก็ดีขึ้น ตอนหลังมาก็เลยว่า ทำบุญก็มีหลายระดับ ถ้าเราอยากจะ ทำบุญแล้วส่งผลให้ดี ให้ชัดเจนให้ปลื้มสุดๆให้ผลบุญมาส่งมาเร็วแรงเต็มๆเราก็ต้องทุ่มสุดใจ แต่เราทำบุญทำแค่เสียให้ได้มันก็ได้มาแค่เสียให้ได้ แต่ทำบุญหมดใจจนน้ำหูน้ำตาไหลหรือว่าปลื้มสุดๆอะ สิ่งที่กลับมาก็จะสุดๆเหมือนกัน ตรงนี้ คือข้อสำคัญ นะครับผมก็ทำมาเรื่อยๆจนดีเรื่อยๆขยายมาเรื่อยไปเจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าทำบุญแล้วหมดตัวนะ ผมบอกถ้าหมดผมก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ผมยิ่งทำผมยิ่งมีเยอะขึ้นดีขึ้น เราตั้งเป้าอะไรก็ได้ขึ้นชัดเจนขึ้น ตรงนี้ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ว่า บุญเราทำเราได้
การตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากยิ่งครั้งสำคัญในชีวิต ก้าวแรกดูเหมือนจะลำบากแสนเข็ญแต่เมื่อก้าวข้ามอุปสรรคด่านแรกไปได้แล้วก้าวต่อไปดูจะเป็นเรื่องง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งคุณสุทัศน์ได้เล่าถึงบรรยากาศการสร้างบารมีสวนกระแสท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่ผันผวน ที่ต้องทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจอย่างมาก แต่สิ่งที่ได้รับกลับมานั้นช่างคุ้มค่ากับการตัดสินใจอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ตอนนี้เช็คไม่เคยเด้ง ก่อนเช็คเด้ง ทำงานเยอะ แต่เช็คทำไมเด้งแต่ก่อน แต่หลังทำงานน้อยลงแต่เช็คไม่เคยเด้ง เพราะว่าเศรษฐกิจ ดี จะเป็นยังไงก็เรื่องของเศรษฐกิจเหมือนพระเดชคุณหลวงพ่อท่านบอก เลยจำใส่ใจเลย อันนั้นมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นี้ เรื่องของบุญคนละเรื่องกันอย่ามาปนกัน ทุกคนก็คิดนะว่าเศรษฐกิจไม่ดีปีนี้ทำบุญน้อยหน่อย
เป็นข้ออ้างได้
เป็นข้ออ้าง ตั้งแต่พระเดชคุณหลวงพ่อบอกว่า นั่นเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีก็เรื่องเศรษฐกิจไปแต่บุญก็เป็นของบุญของเราไป งั้นไม่เกี่ยวกัน ตอนนี้การทำบุญเลยไม่มีข้อกังขา ไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้ มีแต่ตั้งเป้าอย่างเดียวว่า
จะทำเท่าไหร่
จะทำเท่าไหร่เพิ่มขึ้นด้วย ตั้งแต่ทำบุญมาก็คือเพิ่มขึ้นตั้งเป้าเพิ่มขึ้นตั้งเป้าเพิ่มขึ้นตั้งเป้าเพิ่มขึ้น เพราะงั้นบุญตรงเนี้ยจะรองรับเราให้เจริญเติบโตขึ้น ยอดขายก็จะสูงขึ้น ธุรกิจเราก็จะก้าวหน้าขึ้น ถามหนี้เรามีไหมแต่ก่อนก็หนี้ก็มี แล้วก็อะไรอ่ะ ตอนใหม่ๆที่เหมือนก็เคยบอกว่าทำบุญกับหลวงพี่บอกบุญแล้วก็เอาเงินทำบุญหลวงพี่เลย กลับมานี่เรายังไม่จ่ายทำไมเราไม่เงินนี้มาใช้นี่ก่อนเนาะ <laughs> แต่คิดไปคิดมาคิดย้อนหลังสิแต่ก่อนเราไม่ทำบุญเราก็เอาเงินไปใช้นี่แต่ถามว่าทำไมเรายังแย่อยู่
เออ
เราก็ไม่ดีขึ้น
ทอง
แต่หลังจากที่เราตัดใจมันมีทองอยู่อะ
ทองถวาย
ปลื้มสุดๆคือเนี่ย
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล เอาทองทำบุญหมดเลย ทองมีเท่าไหร่ก็ทำหมด
แถมชวนน้องด้วย
บุญอะไรช่วยเล่าให้ฟัง
บุญ
บุญหล่อหลวงปู่
โมดูลนี้
โมดุลก่อนใช่ไหมตอนนั้น
โมดูลก่อน ก็
ตอนโมดุล
โมดูล นี้เคสนี้ออกที่ไต้หวันเหมือนกันก็เอาไปถวายก็คืออยากจะทำให้เต็มโมดูลอ่ะมันไม่มีกำลังมันไม่พอมันสุดกำลังของเราในตอนนั้น มันก็ได้แค่ประมาณ
ได้ 2M กว่า ตอนนั้น
1.7
1.7M
แล้วก็มา 2.5 มันต้องเรียงตาม step นะ
ได้แต่
1M 1S ของ
1S
1S 1M แล้วก็ 1.7 แล้วก็มา 2.5 แล้วก็มา 5M แล้วก็มา 5M กว่า 5M กว่านะแล้วก็ปีนี้ 5M ก็คือทำแล้วมันก็ step มันขยับขึ้น ก็ทุ่มทุกบุญทุ่มอย่างเช่นโมดูลเราอยากจะให้มันถึงแต่มันไม่ถึงแต่เราก็ทำไง
ก็ทุ่ม
สมบัติที่มีทั้งหมดก็ทุ่มไปหมด
มีก็ทุ่ม คือทองเนี่ยเอาเก็บไว้เพื่อจะเอาไปจำนำเวลาที่เงินขาด
เวลาฉุกเฉิน อย่างเช่น
แต่ก่อนเนี่ยเขาเข้าออกลงจำนำอ่ะ คือแต่ก่อนเราคิดว่าทองเนี่ยก่อนเนี่ย
เอาไว้
เอาไว้
เผื่อ
เงินขาดเงินเหลือเผื่อไว้ มันก็จะเผื่องี้มันก็ไปจำนำตลอด
ตัดทิ้งเลยไม่เอา
ตอนหลังมาทุ่มโมดุลเลย ตอนหลังมาก็ไม่เห็นจำนำทอง
ไม่มี
ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรจำนำ
ไม่จำเป็น ก็มี
แล้วก็มีปัญหาไหมไม่มีปัญหา
ไม่มี สะดุด
ไม่มีสะดุด
สะดุดสบาย
มันเป็นเรื่องที่แปลก แปลกมากสำหรับชีวิตถ้าไม่คิดไม่แปลกนะ
ไม่สังเกตก็ไม่แปลกไง
ถ้าไม่สังเกตก็ธรรมดาแต่ถ้าสังเกตแล้วถ้าคิดแล้ว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก่อนก็ทองนี่ก็วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วจำนำตอนหลังเราตัดใจ ถวาย
เหมือนที่ดินที่กรุงเทพก็เหมือน 5M มันอะ 5M นั้นอะ
5M ที่ดินนั่นก็เหมือนกันเดี๋ยวก็เข้าแบงค์ ที่ดินที่ขายแล้วถวายอ่ะ
อธิษฐานอะอธิษฐานขอยายอะอาคาร100 ปียาย
แต่ก่อนนั้นก็นี้ก็เข้าแบงค์
เอาไว้ยามฉุกเฉิน
ยามฉุกเฉิน สุดท้ายอธิษฐานเขามาซื้อตอนแรกว่าจะทำออฟฟิศ
เขียนแบบเสร็จแล้ว
เขียนแบบเสร็จ
จู่ๆก็
เราไปเขียนแบบเสร็จมีคนโทรมานี่อยากทำบุญพอดี
ใจตรงกัน
แล้วจะซื้อด้วยจะเอาด้วยที่ข้างๆนั้น
ก็ขายถูกอ่ะ
ถูกกว่าเยอะนะ
ไม่เอา
คือที่ข้างนั้นขายตารางเมตรละ 19,500
แต่ 9,500เราขาย
แต่ของเราขาย 25,000 ติดกันเลย ผมบอกทำไมไม่ซื้อที่ข้างๆนี่ผมจะทำออฟฟิศผมเขียนแบบเสร็จแล้วเขาบอกว่าแม่เขาอยากได้เอาตรงเนี้ย แม่เขาสั่งให้ซื้อตรงเนี้ยอยากได้ตรงนี้เขาชอบใจตรงนี้ เป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วเขาก็บินมาซื้อ
มาจากออสเตรเลีย
มาจากออสเตรเลีย เพราะตรงเนี้ยถ้าเราทำบุญ เราก็ต้องได้บุญเราต้องอิ่มบุญ ชีวิตเราก็ดีขึ้น ธุรกิจเราก็ดีขึ้น ครอบครัวเราก็ดีขึ้น ทำให้การดำเนินชีวิตต่อไปเราไม่ผิดพลาด ยิ่งทำบุญแล้วรู้เป้าหมายว่าเราไปไหน เวลาเราตายแล้วเราจะไปไหนมันสำคัญที่สุด พอเราเกิดมาชาตินี้มันก็แค่เป็นคน ถามว่าเป็นคนแล้วทำไงเดี๋ยวก็ตายใช่ไหม คนมีเงินร้อยล้านพันล้านเดี๋ยวก็ตาย แต่ตายแล้วไปไหนนั่นมากกว่า ที่เราต้องคิดที่ต้องมีคนบอก หลังจากทำบุญแล้วมีอาจารย์ดีๆบอก มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เอาเรื่องราวชีวิตจริงให้ดู มีเคสตัวอย่างให้ดูมากมาย เราเข้าใจมากขึ้น เราก็ดีขึ้น คนที่เข้าใจผิดคิดว่าเราช่วยหลวงพ่อนะ
ก็เนี่ย ช่วยงานไม่ใช่ช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อท่านโอเคอะ
หลายคนบอกว่าเอ้ยเราไปช่วยหลวงพ่อกันช่วยหลวงพ่อกันโอ้แต่ก่อนเราคิดว่าเราไปช่วยหลวงพ่อจริงๆเราไม่เข้าใจทำบุญก็หลวงพ่อสร้างวิหารแล้วก็ช่วยหลวงพ่อดิเอาเงินไปช่วยหลวงพ่อสร้างวิหาร
หลวงพ่อช่วยเรา
สร้างสภา สร้างเจดีย์ อ้าวเราช่วยหลวงพ่อ เอาไปมาเดี๋ยวนี้โอ้โห ตาย หลวงพ่อช่วยเรา คือเปลี่ยนคำพูดเลยอ่ะคือนี่คือความเข้าใจผิดไง ถ้าเราเข้าใจผิดเราก็ช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อตลอดชีวิตเราก็ช่วยหลวงพ่อ แต่ที่จริงที่ไหนได้หลวงพ่อมาโปรดเรา เหมือนพระท่านมา ตักบาตรอะ แต่ก่อนคิดว่าพระไม่มีข้าวฉันคงมาขอข้าวเรา <laughs> แล้วก็ตักบาตร แต่ไหนบ้างท่านมาโปรดสัตว์ เพื่อให้เราได้บุญ คือหลายคนที่ไม่เข้าใจ
ทันทีที่วางปัจจัยลงบนผ้ารับประเคน ตัดสินใจนำทรัพย์ก้อนสุดท้ายในชีวิตมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา อุปมาเหมือนการฉลองวิ่งเข้าเส้นชัยได้เป็นผลสำเร็จ ชนะแล้วซึ่งความตระหนี่ที่ตัดรอนสายสมบัติมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ทำให้วันนี้ชีวิตของคุณสุทัศน์และคุณเบญจวรรณ นันชัยเจ้าของบริษัท NCS โกลด์เบรด จำกัด มีแต่รอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ เพราะได้เปลี่ยนก้อนขนมปังก้อนเล็กๆนับหมื่นนับแสนชิ้น ให้กลายเป็นดั่งเพชรพลอยอันล้ำค่าสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองยาวนาน กลั่นเป็นดวงบุญสว่างไสวติดแน่นณกลางใจ ด้วยการรื้อผังจน สร้างผังรวยถาวรให้เกิดขึ้นตลอดไป